ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามาดูกันว่าโชคชะตาของ สิบสอง ลัคนาราศีจะเป็นไปในทิศทางไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภนะครับเรามาทำนายดวงชะตาประจำปีของชาวราศีตุลกันเลยนะครับ อืม เรื่องการงานนะครับผม โอ้ ปีนี้เนี่ยราศีตุลอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับผม การเงิน สุขภาพ ดวงความรักคนโสด สุขภาพดีนะครับ ชาวราศีตุลในปีนี้ ดวงความรักก็ดีนะครับผม ความรักคนมีคู่ โอเค ใช้ได้ ดวงเสี่ยงโชคนะครับ เราก็การทำบุญเสริมโชค ดวงโดยรวมๆของชาวราศีตุลในปีนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าปีนี้นะครับเป็นอีกปีหนึ่งที่ชาวราศีตุลนะครับ ผมเด่นในเรื่องความรักพอสมควรเลยนะครับ การงานการเงินจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ต้องบอกเลย แต่จะไปเด่นอีกก็คือเป็นเรื่องของความรักเลย จะได้โชคได้ลาภก็มาจากความรักเนี่ยแหละครับ อ่า การงานในปีนี้นะครับผมเป็นปีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมคอยคุ้มครองเนี่ยเยอะนะครับผมทำอะไรก็ตามในปีนี้ชาวราศีตุลมักจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างจะมาก เรียกได้ว่าทุกๆเดือนน่ะอยากจะให้ไปขอไปลองไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าให้ท่านน่ะอวยพร ให้ท่านให้โชคให้ลาภมานะครับผมอ่าเรามักจะได้ความสำเร็จในในหน้าที่การงานที่เยอะขึ้นนะครับผมในปีนี้นะครับผมดวงการงานของชาวราศีตุลนะครับจะไม่ได้ราบรื่นเหมือนกับปีก่อนๆเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าปีก่อนๆเนี่ยจะเป็นการเด่นในเรื่องของการงานการเงิน แต่ปีนี้จะเป็นเด่นเรื่องความรักแทนนะครับอ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีตุลในปีนี้เนี่ยถ้าหากคุณต้องการทำอะไรเป็นเป็นงานใหญ่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับผมควรจะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นคอยหนุนดวงคุณด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับผมไปขอพรไปทำบุญกันเยอะๆนะครับในปีนี้นะครับผมเรื่องของการเงินนะครับผมมีเข้ามาแต่ก็มีจ่ายออกไป มีรายจ่ายที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแต่จะไม่ได้เป็นก้อนใหญ่จะเป็นก้อนเล็กซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มักจะใช้จ่ายไปกับคนในครอบครัวอ่ามีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆใครที่มีลูกเนี่ยก็จะเจอเอ่อจะเจอการค่าใช้จ่ายกับลูกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับอ่าแล้วก็การงานนะครับผมมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนค่อนข้างจะเยอะอ่าซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับ ดวงการงานของชาวราศีตุลในปีนี้ แนะนำว่าถ้าคุณต้องการจะ ทำอะไรจะขายของขายอะไรก็ตามพยายามทำให้เป็นชิ้นเล็กๆเข้าไว้นะครับเพราะว่าดวงของการจับของชิ้นใหญ่ๆอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่จะเป็นดวงจับของชิ้นเล็กๆอ่าขายง่ายๆขายเร็วๆอัดโปรโมชั่นเยอะๆเอาให้ออกไวๆแบบนี้จะขายดีกว่านะครับแล้วก็มักจะทำได้ดีอ่าต่อมาดวงความรักนะครับผมที่เด่นมากๆในปีนี้ของชาวราศีตุลคือดวงความรักเลยมีคนเข้ามาแล้วเข้ามาอีกนะครับผมมี เรียกได้ว่าโห สามใบเนี่ยขึ้นว่าจะเป็นจะเป็นคนที่เข้ามาหาคุณนะครับผมเรียกได้ว่าดวงความรักของชาวราศีตุลเนี่ยมีเข้ามาแบบไม่ขาดสายตลอดทั้งปีปีนี้ถ้าใครโสดอยู่ปีหน้ามีโอกาสสละโสดสูงมากมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับเนื้อคู่ด้วยนะครับผมแถมนะครับผมคนที่เข้ามาเนี่ยมีมากมายหลายฐานะเลยก็ว่าได้นะครับมีตั้งแต่คนที่เป็นคนธรรมดาไปจนถึงฐานะแบบว่าเป็นเศรษฐีเป็นไฮโซเลยก็ว่าได้ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ดวงชะตาของคุณว่าจะไปถูกโฉลกนะครับกับใครหรือว่าอยู่กับใครแล้วคุณมีความสุขก็ไพ่เนี่ยก็แนะนำว่าให้เลือกคนนั้นนะครับผมว่าเราอยู่กับใครแล้วสบายใจที่สุดนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นดวงความรักของคนที่มีคู่ดวงความรักของคนที่มีคู่ในปีนี้นะครับผมจะเป็นปีแห่งการเขาเรียกว่าปีแห่งปีที่ดวงของชาวราศีตุลเป็นใหญ่แฟนเราเนี่ยต้องคอยตามง้อเราอ่าตามง้อตามเอาใจเราตามดูแล take care เราจะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยอิจฉาจังเลยครับผมดีมากๆแล้วเราอยากได้อะไรนะครับผมก็แค่พูดออกไปเอ่ยปากปุ๊บเนี่ยเขาก็จะจัดมาให้มักจะได้รับการเซอร์ไพรส์บ่อยๆในปีในปีนี้นะครับผมแล้วก็มักจะได้รับการโหดูแล take care ดุจดังเจ้าหญิงเลยก็ว่าได้อิจฉาจังเลยครับเรียกได้ว่าชาวราศีตุลเป็นฝ่ายถูกเสมอต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าต่อมาเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพในปีนี้นะครับผมก็จะมีสิ่งที่ต้องระวังนะครับเป็นเรื่องของอ่าอาการปวดหัว อ่าอาการปวดหัวอาการปวดแขนนะครับแล้วก็แล้วก็จะเป็นเรื่องของอ่าน้ำหนักตัว อ่าอันเนี้ยราชาราศีตุลอาจจะต้องเบาๆเรื่องของการอ่ารับประทานอาหารหน่อยนะครับผมการคุมน้ำหนักหน่อยนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยดูแล้วน้ำหนักน่าจะขึ้นค่อนข้างจะเยอะพอสมควรต่อมาครับผมก็จะเป็นในเรื่องของดวงเสี่ยงโชคปีนี้นะครับผมราศีตุลมีดวงเสี่ยงโชคค่อนข้างจะสูงพอสมควรถ้าหากว่าใครอยากจะเล่นก็เล่นได้นะครับผมก็เล่นได้เลยถ้าถามในเรื่องของการทำบุญเสริมโชคในปีนี้นะครับผมทำบุญเสริมโชคในปีนี้รู้สึกว่าปีนี้เนี่ยพระแม่ธรณีค่อนข้างจะเด่นแล้วก็เด่นมากในหลายๆในหลายๆราศีเลยนะครับคิดว่าพระแม่ธรณีนะครับผมในปีนี้จะเข้ามามีบทบาทค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในหลายๆราศีเลยเป็นปีที่ท่านเนี่ยขึ้นมาดูแลปกปักคุ้มครองรักษาโลกนะครับคุ้มครอง รักษาผู้คนก็แนะนำว่าให้ไปขอพรกับพระแม่ธรณีนะครับแล้วจะได้โชคได้ลาภกับเรื่องของธุรกิจการงานมานั่นเองไม่ว่าจะไปที่ไหนมักจะได้โชคได้ลาภกลับมาโดยเฉพาะถ้ามีการไปต่างถิ่นต่างแดนที่แปลกๆที่เราไม่ค่อยคุ้นชินนะครับก็มักจะได้ไปพบเจอกับคนที่นำพาโชคนำพาลาภมาให้เราแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นการขอพรกับพระแม่ทั้งหลายที่เป็นผู้หญิงอ่าพระแม่พระแม่อ่าธรณีไปแล้วอาจจะเป็นพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีพระแม่กวนอิมอ่าพวกนี้นะครับผมก็ได้เลยครับผมได้หมดเลยก็มักจะได้โชคได้ลาภแล้วก็แถมยังได้ในเรื่องของเสน่ห์เมตตาอ่าในได้โชคได้ลาภในเรื่องของความรักมาด้วยนะครับใครที่อยากขอคู่ก็ไปขอได้นะครับผมโอเคเรียกได้ว่าดวง เด่นมากๆในเกี่ยวกับเรื่องดวงสัมพันธ์กับพระแม่มากๆเลยครับ ก็เท่าที่ดูแล้วนะครับดวงภาพรวมของชาวราศีตุลในปีนี้จะไปเด่นเรื่องความรักมากกว่านะครับผมอ่าใครที่โสดก็จะได้มีคู่อ่าใครที่มีคู่ก็จะได้เป็นใหญ่อ่าก็ดีใจกับชาวราศีตุลด้วยนะครับผมอืมเป็นใหญ่ดับสุดในบ้านเลยก็ว่าได้นะครับแล้วหากว่าอยากได้โชคได้ลาภเอ่ออยากได้โอกาสทางธุรกิจนะครับก็ลองถามหาโอกาสทางธุรกิจกับเพศตรงข้ามดูนะครับหรือว่าคนที่มามาจีบคุณมาคุยกับคุณหรือว่าเป็นคนรักของคุณก็ได้นะครับมักจะได้โชคหรือว่าได้รับโอกาสที่ดีมากๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะครับผ่านความรักหรือว่าเสน่หานั่นเองสำหรับวันนี้นะครับผมก็ ผมก็ขออวยพรให้ชาวราศีตุลนะครับผมประสบความสำเร็จนะครับมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญแล้วก็มีความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ความรักนะครับก็ขอให้ชาวราศีตุลพบเจอกับคู่ที่ดีนะครับผมแล้วก็ได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดีนะครับในปีนี้แล้วก็ขอให้ความรักสุขสมหวังตลอดทั้งปีเลยวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ